สวัสดีค่ะ จากบริษัท GreenVCI นะคะ บริษัท GreenVCI ของเราจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่นพลาสติกกันสนิม กระดาษกันสนิม สารป้องกันสนิม ทั้งรูปแบบผงและแบบน้ำนะคะ โดยวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ถุงกันสนิมร่วมกับ VCI Diffuser กันนะคะ การป้องกันสนิมด้วยเทคโนโลยีแบบไอระเหยหรือ VCI โดยสาร VCI มีคุณสมบัติในการปล่อยไอระเหยระดับโมเลกุลออกมาเกาะที่ผิวของโลหะ ทำหน้าที่สร้างชั้นฟิล์มเคลือบผิวของโลหะไว้ ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวของโลหะสัมผัสกับความชื้นและออกซิเจน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสนิมค่ะ โดยโมเลกุลของสารกันสนิมนะคะ จะสามารถสลายตัวไปได้เองเมื่อเรานำชิ้นส่วนโลหะนั้นออกจากบรรจุภัณฑ์กันสนิม จึงสามารถนำชิ้นส่วนโลหะนั้นนะคะ ไปใช้งานต่อหรือเข้าสู่ขบวนการผลิตได้ทันทีนะคะ โดยไม่ต้องล้างทำความสะอาด จึงช่วยลดการปล่อยน้ำเสียไปในตัว และยังช่วยลดขั้นตอนและเวลาในการทำงาน ก็ซึ่งเท่ากับว่าบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมอะค่ะ สามารถช่วยลดต้นทุน และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ